สวัสดีค่ะ ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ หรือผู้ที่เกิดในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนค่ะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักครึ่งเดือนหลังของคุณนะ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมนะคะ ใครที่มีลัคนาค่ะ ดาวจันทร์ ดาวอาทิตย์ ดาวศุกร์สถิตในราศีดังกล่าวนะคะ สามารถดูควบคู่กันไปได้เลยเนาะ ช่องนี้จะเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตก เพราะฉะนั้นการนับวันที่ก็จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทยค่ะ แต่ถ้าตัวคุณเองนะคะ มีความรู้สึกว่าคุณเป็นชาวราศีพิจิกที่ดูในโหราศาสตร์ไทยมาดูช่องนี้แล้วใช่เช่นกันก็ยินดีต้อนรับนะคะ ก็ ตั้งแต่เดือนนี้ไปเนาะ ก็จะมีการอ่านดวงการงานการเงินที่ครึ่งท้ายให้ด้วยนะคะ ส่วนครึ่งแรกก็จะเป็นเรื่องของความรักที่เราดูกันปกตินี่แหละนะจ๊ะ อ่ะ มาค่ะ ขอไพ่ให้ครึ่งเดือนหลังของคุณนะคะ พลังงานหลักความรักของชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกค่ะ มีไพ่สามถ้วยเนาะ สามถ้วยเป็นไพ่ของคนที่สุขอยู่กับการอยู่กับตัวเอง สุขอยู่กับการอยู่กับเพื่อนนะคะ บางท่านอาจจะได้มีเกณฑ์การได้คุยกับเพื่อนเก่าๆ ความสัมพันธ์เก่าๆ การรียูเนียน อะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ จริงๆแล้วถ้ามันไม่ได้มีในเรื่องของ third party คือมันแฮปปี้ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่ความสัมพันธ์ของการอยู่คนเดียวอะ มีโอกาสได้พูดได้คุยนะคะ ได้เจอกับอะไร หรือบางท่านเนี่ย มีความสุขอยู่กับการทำอะไรใหม่ๆ คือไปเจอกิจกรรมใหม่ๆที่มันมีความรู้สึกว่าคนนี้แหละ สิ่งนี้แหละคือเพื่อนใหม่ของเรา อย่างนี้ได้ด้วยนะ ขอไพ่ให้กับชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิก เรื่องราวในอดีตคุณเป็นยังไงคะ คิงถือไม้เท้าควีนถ้วย เก้าดาบ Tower มันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณห่างมาจากใครสักคนหนึ่งที่เขาโฟกัส แต่เรื่องอื่นที่ไม่ใช่คุณ โฟกัสเกี่ยวกับเรื่องความจำเป็นด้านอื่นแต่ไม่ใช่คุณ คุณทุกข์ คุณเครียด จนคุณต้องปล่อยให้ความสัมพันธ์นี้มันพังทลายลงไป คุณอาจจะคิดว่าคนคนนี้ไม่ใช่คู่ของคุณน่ะ มัน มันไม่ใช่คนที่ความรักความสัมพันธ์นี้มันเท่าเทียมกันไงฮะ ก็ต้องปล่อยให้มันผ่านไป สถานการณ์ปัจจุบันระหว่าง คุณกับเขาเป็นยังไงล่ะ สถานการณ์ปัจจุบันหลังจากนี้ไปก่อน The Moon Devil เหมือนมันห่างกันมาแล้วนะ แต่ว่ามันยังเลิกกันไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ มันยังคิดถึงสภาวะก่อนที่จะเลิกแล้วห่างกันออกมา เพราะว่ามันทำร้ายกันมาพอสมควรนะคะ ยังคงคิดถึงอยู่ ยังคงเจ็บอยู่ ยังมีความเสียใจอยู่ตรงนั้น บางท่านมีเรื่องของความน้อยอกน้อยใจขึ้นมาด้วย ในหลายๆท่านยังคงรู้สึกเฟลอยู่ นะคะ มันผ่านไปหมด ในบางเรื่อง ซึ่งจริงๆแล้วปัญหามันจบลงแค่การที่ การที่ความสัมพันธ์นี้มันจบลงไปแล้ว มันห่างกันไปแล้ว แต่ว่าเราเลือกที่จะโฟกัสไปที่ after shock ของมันน่ะ เนี่ยมันคือ after shock ของสภาวะการที่คุณและเขาห่างกันออกมานะคะ มันคือยังมีความคิดถึง ยัง ยังรู้สึกเจ็บกับสิ่งที่เขาเคยทำไว้กับเราอยู่อะ คู่กรณีเป็นมังกรก็ได้ เป็นราศีมีนก็ได้ด้วยนะคะ อ่ะ ไหนมาดูซิ เขาคนนั้นนะเนาะ กับคุณนะ ไพ่ให้ชาวราศีพิจิกค่ะ คุณรู้สึกยังไงกับเขา มันมีไพ่สี่ถ้วย คนคนนี้เป็นคนที่ทำให้คุณเบื่อเซ็งอะไรหลายๆอย่าง นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มันเลิกที่มันห่างไปแล้ว แต่เราก็ ก็ยังรู้สึกคิดถึงมันอยู่ ยังคงคาดหวัง การง้อ การกลับมา แต่ถามว่าคุณเลือกที่จะเข้าไปหาเขาไหม คุณเลือกที่จะไม่เข้าไปหาเขา แต่แค่มันยัง ไม่สามารถปล่อยคนคนนี้ไปได้ คุณรู้ว่า วิธีการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดคือการผละออกมา คุณอยากเป็นอิสระนะ แต่ว่ามันยังเป็นอิสระไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองแหละ นะคะ คุณอยากเป็นอิสระละ คุณรู้ตัวแล้วว่าไอ้สิ่งที่คุณเจอจมอยู่ตรงนั้นน่ะมันมีปัญหา แต่จริงๆแล้วปัญหาตรงนี้มันแก้ง่ายมากเลยนะ ข้างหน้ามันเหมือนมันจะตึง มันจะมีปัญหา มันจะมีกรอบ หรือบางทีคุณนี่แหละเป็นคนที่ล้อมกรอบตัวเอง มันแก้ง่ายมากเลย เชือกมันพันไว้อย่างหลวมๆเลย คุณกระตุกทีเดียวมันก็หลุดแล้วล่ะ มันขึ้นอยู่กับตัวคุณว่าคุณเลือกที่จะออกมาจากปัญหานี้ไหม ถ้าคุณหาปมมันได้ ถ้าหลายๆท่านคิดว่ามันไม่มีทางออกหรอก เราไม่สามารถหลุดออกมาจากคนนี้ได้ มันออกมาได้ แต่เพียงแค่ว่า คุณพร้อมหรือยังที่จะออกมาจากความสัมพันธ์นี้ ขอไพ่ให้เขาแล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณนะ บางอย่างมันอาจจะต้องเริ่มจากการให้อภัยด้วยนะ บางท่านดีลกับคนที่ไม่ได้โสดนะคะ หรือบางท่านเนี่ย ตัวเขาเองเนี่ย ก็ยังคิดถึงคุณอยู่ ถ้าส่องได้ก็ส่องนะ บางท่านเขาไม่ได้คุยกับคุณ แต่เขาคุยกับคนในครอบครัวคุณเนาะ คุณทำให้ตัวเขารู้สึก ปลง และรู้สึก เสียดาย เสียใจ เสียความรู้สึกกับอะไรหลายๆอย่างค่ะ ถ้า การหันหลังเดินจากมาและการปฏิเสธ เขาของคุณ คุณกำลังดูว่ามันจะได้ผลไหม จากหน้าไพ่เราเนี่ย มันทำให้ตัวเขามีความรู้สึก เสียใจ รู้สึกผิดหวัง พอสมควร เพราะอะไรหลายๆอย่างอะค่ะ มันทำให้รู้ว่าคุณและเขาเป็นเป็นคู่ทางจิตวิญญาณกันเนาะ ขึ้นไพ่ Hierophant กับไพ่ กับไพ่ High Priestess นั่นแปลว่าบางท่านเนี่ยทำงานอยู่ในอยู่ในเหมือนแบบคนเขาเรียกว่าไง เป็นคนละอาชีพกันนะ แต่มันเป็นอาชีพที่มันเป็นเส้นขนานกันไปเงี้ย เหมือนกันนะ เป็นอาชีพในแนวเดียวกันนะ แต่มันคนละฝั่งอะไรแบบเนี้ยได้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ย บางท่านเนี่ยเขายังคุยกับครอบครัวของคุณอยู่เลย ยังรู้สึกคิดถึงอยู่ บางท่านคาดหวังการเป็น soulmate relationship บางท่านความสัมพันธ์นี้มันไปต่อไม่ได้ เพราะว่ามีคนไม่โสด ถ้าเขาดึงคุณเข้ามาไว้ในความสัมพันธ์นี้ มันคือการที่เขาต้องดึงคุณมาเป็นคนลับๆ ซึ่งมันมันก็ไม่แฟร์กับคุณ การที่คุณเลือกที่จะเดินออกมาจากการเป็น third party นั่นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว ก็ได้ แต่ทั้งหลายทั้งปวง เขาผิดหวังนะคะ เขาผิดหวังเสียใจเหมือนกัน อ่า ไหนดูสิ แนวโน้ม แนวโน้ม ขอไพ่ให้แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาหน่อยค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไง ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิก คู่กรณีคุณเป็นพฤษภก็ได้นะ มีไพ่ห้าเหรียญ ไพ่คิงเหรียญ มีไพ่คิงดาบ มีไพ่แปดเหรียญ หน้าไพ่ใครที่ยังทำร้ายจิตใจอยู่ คนคนนั้นยังทำร้ายจิตใจคุณอยู่เหมือนเดิมนะ ยังคงอยู่ในพื้นที่นิ่งๆอยู่เหมือนเดิมนะคะ การที่คุณเลือกที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้ มันอาจจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็ได้ เพื่อที่จะเป็นการกัน กันคุณไว้ในที่ตรงนั้น แต่สำหรับในอีกหน้าไพ่หนึ่ง ถ้าชาวราศีพิจิกท่านใดที่หลุดออกมาจากความสัมพันธ์นี้ได้แล้ว ความวิตกกังวล ความเฟลตรงเนี้ย มันจะไปตกอยู่กับฝั่งเขาแทน ภายใต้สภาวะภาพของการที่เขาอยู่ได้ อยู่นิ่งไม่เป็นไร โดยไม่มีคุณ เบื้องหลังเขาเป็นแบบนี้ เครียด วิตกกังวล เศร้า เฟล นะคะ ภายใต้หน้ากากอัน อันแน่นิ่ง อันแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตรงนั้นของเขาอะ มันเป็นแบบนี้จริงๆแล้วอะนะ เป็นหน้าไพ่เหมือนบอกว่าไม่เสียใจ แต่จริงๆคือเสียใจมาก เอ่อ เขาต้องการให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปในทิศทางไหน เด็กถือเหรียญ Hermit คู่กรณีเป็นกันก็ได้ค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่มันจับต้องได้ แต่ไม่ต้องใกล้ชิดกันมาก อยู่ในโหมดของคนรู้จัก อยู่ในโหมดของคนรู้จักนะคะ รอไว้สักวันหนึ่งที่ความสัมพันธ์นี้มันไม่ มันไม่พล่าเลือนขนาดนี้ มันสามารถจับต้องได้มากกว่านี้แล้วค่อยว่ากัน เหมือนมันยังไม่ถึงเวลาของคนทั้งคู่ที่มันจะได้กลับมาอยู่ด้วยกัน แต่ณวันหนึ่งความสัมพันธ์นี้ หนึ่ง อาจจะถือกันไว้ในฐานะคนรู้จักก็ได้ ถ้าคุณและเขาอยู่ในอยู่ในจุดที่ไม่สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ได้ อาจจะไม่โสดหรืออะไรก็ว่าไป หรือสอง อยู่ในจุดที่ความสัมพันธ์มันจะเรียกว่ายังไงอะ เอาง่ายๆมันก็คือไม่ใช่จุดที่พร้อมในการที่จะมาลงเอยกันนั่นแหละ การถือไว้ในสถานะของคนที่เป็นคนรู้จักเป็นสิ่งที่ดีที่สุด แต่เขาไม่ได้อยากให้คุณแบบเลิกกลายเป็นคนรู้จักเขาไปเลยนะ ยังอยากให้ถือกันไว้นะคะ มันเหมือนแค่การพอสความสัมพันธ์ไว้เท่านั้นเองแหละนะคะ เอ่อ แล้วเขาคุยกับคนอื่นในแบบเดียวกับคุณไหมคะ The Sun ไพ่เจ็ดเหรียญ ไพ่ไนท์ถือเหรียญ แล้วก็ไพ่ Justice จากหน้าไพ่แล้วนะคะ ถ้าเขาคือคนที่มีคนของเขาอยู่แล้ว เขาคุยแค่กับคู่ชีวิตเขา เขาไม่ได้คุยกับคนอื่น แต่ถ้าเขาไม่ได้มีใครเนี่ย มันอยู่ในจุดที่เขาไม่กล้าที่จะเลือกใครลงไป เพราะถ้าการที่เขาชัดเจนหรือเลือกใครลงไปเนี่ย มันจะค่อนข้างส่งผลกับคนที่เขาเลือก และกับตัวเขาพอสมควรเลยทีเดียวแหละ คน คนที่คุณคุยอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะกลัวสายตารอบๆที่มองเข้ามา มันยากนะคะ เพราะเขาเป็นจุดอยู่ในจุดที่คนสนใจนะ เออ มีเกณฑ์จะได้คอมมิตเมนต์หรือว่าปรับความเข้าใจกันไหมคะ Temperance คู่กรณีเป็นธนูก็ได้นะจ๊ะ หน้าไพ่แล้วเนี่ย มันมีเกณฑ์ในการได้ปรับความเข้าใจกันหลายครั้งด้วย แต่มีคนคนหนึ่งเลือกที่จะบอกว่าถึงปรับมันก็ไม่ดีขึ้น เพราะมีบางคนเลือกที่จะไม่อยากให้โอกาส เพราะเชื่อว่ายังไงเสียในช่วงเวลาอันใกล้เนี่ย มันเสียเวลาเปล่าที่จะมาปรับความเข้าใจซึ่งกันและกัน เพราะว่าถึงปรับยังไงมันก็ไม่ชัดเจนอยู่ดี มีคนคิดได้ มีคนมีความรู้สึกว่าแบบเออฉันแบบไม่ยอมอยู่ตรงนั้นเพื่อเพื่อเป็นตัวสำรองหรือเพื่อเป็นอะไรของใคร ฉันคิดได้แล้ว ฉันสามารถ เขาเรียกว่าไงอะ เปลี่ยนหรือหมุนโชคชะตาของตัวเองได้ด้วยตัวเองโดยไม่ไม่รอให้คุณเป็นผู้นำความสัมพันธ์นะคะ เป็นธนูได้ เป็นราศีมังกรได้นะคะ คู่กรณีนะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณราศีพิจิก อืม ไพ่บอกว่า ความเศร้าโศกใดๆอ่ะ บางอย่างมันจะจบลงได้ด้วยการที่คุณก็ต้องทิ้งมันไปตามสิ่งที่ทำให้มันจบนะ เราต้องปล่อยให้มันจบเองนะ คู่กรณีเป็นกุมก็ได้ค่ะ เป็นพิจิกด้วยกันก็ได้นะ มังกรอยู่ตรงนั้นด้วย ซึ่ง การเดินหน้าไป คุณเดินหน้าไปสู่สิ่งที่ดีกว่าอยู่แล้ว อะไรหลายๆอย่างบางอย่างความสัมพันธ์นี้เนี่ย มันอาจจะได้มีโอกาสในการกลับมา แต่มันอาจจะไม่ใช่สถานะเดิม เป็นเพื่อนกันก็ได้ค่ะ ในสำหรับบางท่านนะนะ เป็นเพื่อนกันก็ได้ ซึ่งณวันใดวันหนึ่งมันมีโอกาสตรงนั้นอยู่แล้ว แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องทำก่อนตอนนี้คือการละทิ้งความเจ็บปวด หรือสิ่งที่ไม่ดีออกไป ละทิ้งความไม่สบายใจออกไป เพราะหน้าไพ่คุณเป็น เป็นลักษณะไพ่ของคนที่ยังแบกอะไรหลายๆอย่างไว้ในชีวิตอยู่ แล้วยังทิ้งไม่ได้ นะคะ แล้วยังทิ้งไม่ได้ เราต้องทิ้งมันไปก่อน แล้วเราต้องไปก่อน แล้วเราจะได้พบอะไรที่ดีๆมากขึ้น อย่าเก็บ เรื่องราวลบๆไว้ในใจเรามากๆ มันจะดึงดูดพลังงานลบๆเข้ามาหาเรานะคะ มีอะไรไหมคะ เพราะตัวเขาเองก็อยากให้อะไรหลายๆอย่างที่มันไม่ดีอะจบลงไปนะ อืม อยากให้มันจบลงไปและอยากให้มีการ move on นะคะ ไปสู่สิ่งที่ดีกว่า ไพ่อยากบอกอะไรคุณ หนึ่งเหรียญ ไพ่อยากบอกให้คุณเริ่มต้นใหม่ในขณะที่ตัวเขาก็อยากให้คุณเริ่มต้นใหม่ ไพ่บอกให้คุณเริ่มต้นใหม่ ถ้าเป็นไปได้หาคนใหม่ไปเลย ไพ่บอกคุณจะมีโอกาสเริ่มต้นได้ใหม่ คุณจะมีโอกาสเจอความสัมพันธ์ครั้งใหม่ บางท่านเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ครั้งใหม่กับคนเก่า แต่บางท่านคือความสัมพันธ์ครั้งใหม่กับคนใหม่ไปเลย ซึ่งถ้าคุณแบบคนเก่าไม่เอาเนี่ย คนใหม่ก็ได้นะ คนใหม่ก็มีนะ มันขึ้นอยู่กับตัวคุณ จะมีคนเข้ามาอยู่แล้วอะค่ะ มันอยู่กับการที่ตัวคุณจะให้โอกาสตัวเองหรือไม่แค่นั้นเองนะจ๊ะ โอเค จบไปแล้วกับดวงความรักของชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจ ที่จะดูดวงการงานการเงินต่อเราก็จะมาต่อกันเลยนะจ๊ะ ส่วนท่านใดที่แบบการงานการเงินไม่ได้มีปัญหาอะไรสามารถ กดบายบายกันได้เลย <laughs> นะจ๊ะ ดูแต่พี่เมย์จะดูให้ เพราะว่าในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ พี่เมย์มีความรู้สึกว่าการงานการเงินค่อนข้างสำคัญค่ะทุกคน เออ ถ้ารักไม่รุ่งเราก็พุ่งไปรวยเถอะนะ ขอไพ่ให้การงานการเงินชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกครึ่งเดือนหลังหน่อย สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ค่ะ อืม อืม หน้าไพ่ของชาว ราศีพิจิก พี่เชื่อว่าคุณกำลังอยู่ในโหมดของการวิตกกังวล แล้วรอตะวันวันใหม่ เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ อย่างแรกที่พี่มองว่าคุณควรจะต้องจัดการเลยคือการเลิกคิดว่าตัวเองเป็นคนที่ไม่เก่ง ไม่มีความสามารถนะคะ อะไรหลายๆอย่างในชีวิตของคุณเนี่ย มันจะมีโอกาส ดีขึ้นได้ เพียงแค่ตัวคุณให้โอกาสตัวเอง แล้วกล้าที่จะเชื่อตัวเองมากขึ้น การงานการเงินยังคงไปได้นะคะ ด้วย ด้วยความสามารถของตัวคุณเองเลยนะ คุณเป็นคนที่สามารถสร้างรายได้ได้จากความสามารถของตัวคุณโดยแท้จริงเลย เป็นคนที่ไม่ได้มีใครมาอวยทั้งนั้นแหละ เป็นคนที่สามารถ สามารถใช้ความสามารถ จากความชอบของคุณด้วยนะ ในการที่จะสร้างรายได้ได้ มีโอกาสที่จะพบอะไรหลายๆอย่างในสิ่งที่ดีมากขึ้น แต่เพียงแค่ว่าคุณเป็นคนขี้กลัว คุณเป็นคนที่วิตกกังวลไปก่อนว่าไอ้การทำแบบนี้มันจะดีไหมนะ คุณลังเล แต่หน้าไพ่ขึ้นมาบอกว่าในช่วงเดือนนี้เนี่ยไพ่สนับสนุนมาค่อนข้างมีพอสมควรว่าคุณจะกล้าที่จะชัดเจนกับมันมากขึ้น สิ่งหนึ่งที่คุณต้องกล่อมเลยนะ แล้วบอกตัวเองเลยนะว่าเราเป็นคนที่มีความสามารถ เราเป็นคนที่สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง เราเป็นคนที่สามารถใช้ศักยภาพของเราในการดำเนินหรือทำอะไรใหม่ๆได้ เพราะว่าไพ่บอกว่าคุณจะได้มีโอกาสคิดริเริ่มในการทำอะไรใหม่ๆ แล้วมีแนวโน้มว่าจะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีด้วย เพราะฉะนั้นแล้วอะไรก็ตามที่เป็นความชอบของคุณ อะไรก็ตามที่คุณไปทำการคิดคำนวณหามาแล้วเนี่ยว่าถ้าเราได้ทำแบบนี้ไม่ว่าเราจะเจออุปสรรคอะไรก็แล้วแต่เราจะสู้ไม่ถอย ถ้าคุณมีความรู้สึกคุณไปเจองานหรือกิจกรรมอะไรแบบนั้นนะให้ทำเลยนะคะ ในเรื่องของดวงอุปถัมภ์ยังคงมีอยู่นะ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยังคง support คุณได้อยู่ คุณยังคงแสดงศักยภาพได้อยู่เพียงแต่ว่าคุณวิตกกังวลแค่นั้นเอง อะไรที่มันอยู่ในที่มืดแนะนำว่าให้เอามาเปิดในที่แจ้ง ทำมันให้ตรงๆ ทำมันให้ชัดเจนนะคะ แล้วมันจะ มันจะดี มันจะดี อะไรหลายอย่างที่เป็นปัญหาเกี่ยวกับตัวคุณในเวลานี้ ไพ่บอกว่าให้ปล่อยวางนะคะ ให้ปล่อยวางและให้เชื่อมั่นในตัวเองให้ได้มากขึ้น สิ่งหนึ่งที่คุณควรจะต้องทำตลอด พี่เมย์สำหรับคนที่ดูดวงส่วนตัว พี่เมย์แนะนำให้ทุกคนทำบุญตลอดอะนะคะ เพราะว่าเราจะไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้โดยที่ไม่มีบุญหนุนหลังนะ ทำบุญเถอะค่ะ ชีวิตเราจะสามารถดีขึ้นได้ด้วยการ เขาเรียกว่าไงอะ การทำบุญจะทำให้คุณเฮงได้อะ ในบางท่านที่มีความรู้สึกว่าเราต้องการโอกาส เรามีฝีมือนะ แต่เราไม่มีโอกาส บุญจะทำให้คุณมีโอกาสเข้า เข้ามาในชีวิต ลองทำดูนะคะ ลองทำดูนะคะ ลองทำดู ทำบุญคือทำอะไรคะพี่เมย์ ทำทานรักษาศีล แล้วก็นั่งสมาธิค่ะ บุญสามอย่างนี้ บุญสามอย่างนี้จะสามารถช่วยให้ชีวิตคุณดีขึ้นได้ประกอบกับการที่ตัวคุณ ไปชัดเจนกับความสามารถของคุณด้วย มันจะดีขึ้น อะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามาเป็นอุปสรรคในเดือนนี้ที่คุณเคยทำแล้วมันไม่ผ่านน่ะ มันจะผ่าน มันจะผ่านไปได้ขอเพียงคุณแค่อย่ากลัวเท่านั้นเอง เพราะหน้าไพ่ขึ้นมา support ค่อนข้างดี คนที่กำลังจะสอบ คนที่กำลังจะตั้งใจ มีสิทธิ์สอบผ่าน แต่เพียงแค่ว่าคุณจะต้องไปเตรียมตัวมาให้ดีพอสมควร เป็นช่วงที่คุณควรไปอ่านหนังสือเลยแหละ คุณควรไปตั้งใจทำในสิ่งที่ดีขึ้นเลยนะคะ คือเหมือนแบบมันจะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่เหมือนถ้าอ่านหนังสือก็จะอ่านรู้เรื่อง ถ้าคิดที่จะไปสอบอะไรก็จะสอบได้ ถ้าคิดที่จะ ประกอบกิจการใหม่ๆอะไรใหม่ๆไอเดียมันจะมา เป็นช่วงแบบนั้นน่ะ เพราะฉะนั้นให้เก็บเกี่ยวช่วงแบบนี้ไว้นะคะ แล้วริเริ่มคิดที่จะทำมันได้เลย คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวกับไอเดียและความถนัดของคุณนั่นเอง เรื่องเงินไม่มีอะไรน่ากลัวนะคะ บริหารจัดการให้ดี เพราะว่าคนที่ได้หน้าไพ่นี้เนี่ย ชาวราศีพิจิก คุณค่อนข้างบริหารจัดการมันได้ดีพอสมควร แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นลักษณะเหมือนคนที่แบบ คิดที่จะสร้างหนี้เพิ่ม แต่เป็นคนที่หารายได้เพิ่มเพื่อที่จะมาจัดการ ปัญหาเก่าๆให้มันแบบหักล้างกันไปนะคะ โอเค หน้าไพ่ค่อนข้างดี ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิก ถ้ารักไม่รุ่ง เราก็พุ่งไปรวยกันนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปของการงานการเงินความรักของชาวราศีพิจิกครึ่งเดือนหลังค่ะ ขอบคุณสำหรับการกด subscribe กดไลค์ คอมเมนต์ อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครนะคะ รายละเอียดการดูดวงส่วนตัวที่มุมบนขวามือค่ะ แอดไลน์มานะคะ เดี๋ยวดูให้ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ